วิธีตัดต่อเสียงบน Final Cut Pro เนี่ยครับมันทำได้หลายแบบนะครับ ก็ เราอยากจะ แยกภาพออกจากเสียง แล้วก็ตัดเอาภาพอื่นมาทับข้างบน หรือว่าจะดึงเสียงออกจากภาพอะไรพวกนี้นะครับ มันมีเทคนิคการทำมากมายนะครับ แล้วแต่ความถนัดของคนนะครับ วันนี้เรามาใช้โปรแกรม Final Cut Pro นะครับ แล้วลองดูว่าวิธีทำบน Final Cut Pro เนี่ยเขาทำกันยังไงบ้าง อันนี้ผมเตรียม footage ไว้แค่ 2 ตัวนะครับ ง่ายๆ จะได้มาทำความเข้าใจกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเสียงนะครับ ลองลากอันนี้มาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังงานโฆษณาที่ไปถ่ายมานะครับ ซึ่งเสียงที่อยู่ในคลิปวิดีโอที่คุณจะเห็นตัวนี้มันคือ เสียง background เฉยๆคือไม่ได้มีการอัด ใครพูดอะไรนะครับ ก็คือว่าถ่ายมาแล้วก็เป็นเสียงที่ติดเข้ามาในกล้องนะ ลองฟังดูนะครับ
Down. Watch it. Stay. Watch it. And cut. Stay.
That was speed.
Stay.
โอเค เห็นไหมครับ ก็เป็นแค่เสียง background มาคราวนี้ลองเอา footage ตัวนี้ลงมาอีกตัวหนึ่งเตรียมมาแค่ 2 ตัว นะครับ ลองดูตัวที่2นะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ
This is after lunch we doing this change the angle. It's still not the same everywhere, but we
Yeah, but now it's like we're just behind the dog.
change the side.
Okay.
นะฮะอันนี้ก็ เป็นเสียงที่ ติดมากับภาพนะครับ คือเสียงที่ไม่ได้มีคนพูดอะไรนะครับ คราวนี้ลองมาดูนะครับว่าถ้าเราจะมาพูดถึงเรื่องเสียงในการตัดต่อเสียงในแต่งเสียงหรืออะไรพวกนี้ใน Final Cut Pro มันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันแรกเลยนะฮะที่อยากที่แนะนำก็คือว่าถ้าสมมุติคุณ คลิกไปที่คลิปวิดีโอของคุณแล้วเนี่ยนะครับ ทางมุมขวาด้านบนเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเนี้ย ด้านเนี้ยมันจะมีที่เป็นลูกลำโพงอยู่นะครับ ถ้าคุณกดไปที่ฟิล์มเนี่ยมันจะเป็นการ ตัดต่อเกี่ยวกับภาพนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับสีนะครับ ส่วนตัวที่3เนี่ยที่เป็นรูปลำโพงก็คือเป็นเรื่องของเสียงทั้งหมดนะครับ เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะต้องคลิกที่ ตัวคลิปวิดีโอตัวนั้นก่อน คราวนี้เรามาดูนะครับ ตรงที่ลำโพงนี่เห็นไหมครับ ด้านมุมเนี้ยก็เริ่มตั้งแต่ volume เลย คุณสามารถจะเพิ่มลด volume ได้เห็นไหมครับ จะโชว์ขึ้นมาเลยนะครับว่าเพิ่มลด volume นะครับ จนกระทั่งสีเหลืองและสีแดงด้านล่างนี่ คือ ถ้าสีแดงนี่แสดงว่าเสียงจะคลิปละ ถ้าสีเหลืองนี่แสดงว่า เป็นระยะสุดท้ายของเสียงแล้วคือไม่ให้เกินไปกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกินกว่านี้อาจจะคลิปได้นะครับ อันนี้อันแรกคือ volume นะครับ ส่วนอันต่อมาเนี่ยนะครับ audio enhancement เนี่ยตัวเนี้ยมันก็คือถ้าสมมติเราปิดไปนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ยมันคือตัวที่ คุณจะ สามารถจะตกแต่งเสียงได้แบบโดยที่โปรแกรมเขามีให้มานะครับ ลองดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยก็ basic เลยนะฮะเรื่องของเสียงก็คือ equalizer นะครับ equalizer คืออะไรนะครับ สมมุติตอนนี้เป็น flat อยู่ flat นี่ก็คือว่าไม่ได้มีการแต่งเลยทั้งสิ้น ถ้าคุณคลิกตรงโลโก้ตัวนี้ ด้านขวานี่เห็นไหมครับ นะฮะมันก็จะบอก frequency ของเสียงนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านขวาสุดนะครับ ก็จะเป็นเสียงสูงนะครับ frequency ก็คือตัวบนนี้นะฮะ 16 กิโลเฮิรตซ์เห็นไหมครับ 8 4 2 1 ไล่ลงมาจนกระทั่งเสียงต่ำ นะครับ เสียงต่ำล่างสุดเนี่ยคือ 32 เฮิรตซ์นะครับเห็นไหมครับ คือตัวนี้ก็ง่ายนะครับ ถ้าคุณ ไม่ค่อยได้ปรับ EQ เท่าไหร่นะครับ ก็ลองปรับเล่นกันดู ปกติเสียงกลางก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะฮะ เสียงกลางจะอยู่ประมาณช่วงนี้ครับ ที่เหลือก็จะเป็นเสียงสูง ถ้าคุณอยากจะปรับเสียงกลางเสียงสูงอะไรคุณก็แค่เลื่อน ขึ้นลงแค่นั้นเอง อันนี้เป็น EQ นะครับตอนนี้เราไม่ต้องใช้อะไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มี คนพูดอะไรหรือว่ามีดนตรีมีอะไรที่เราต้องการปรับนะฮะ เอาเข้าใจเป็นพื้นฐานก่อน ส่วนตัวนี้นะครับ loudness นี่ก็คือก็ตามชื่อเลยคือเพิ่มความดัง เราสังเกตนะครับ ถ้าเราคลิกไปปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะมีนะครับ มันจะมี amount เพิ่มให้ นะครับ คุณสามารถจะเพิ่มความดังในกรณีที่แบบคลิปมันมาแล้วมันดังไม่พออะไรเงี้ยนะคุณก็สามารถจะกดเพิ่มจากตรงนี้ได้นะครับสังเกตดูที่ตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะเพิ่มขึ้นมาให้เราเห็นเลยเห็นไหมครับ เพิ่มขึ้นมา ถ้าสังเกตดูนะครับ เวลาคุณเพิ่ม loudness เนี่ยลองดูสมมติผมเพิ่มเป็น 100%เลยเวอร์มากๆเลยตอนนี้ ดูที่คลิป ดูที่ตัวกราฟตัวนี้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเรา เป็นปกติแล้วเราเพิ่ม volume แทน สังเกตดูเห็นไหมฮะ การขึ้นของ volume กับของ loudness เนี่ยมันจะทำหน้าที่มันจะไม่เหมือนกัน นะครับ มันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น loudness เนี่ยมันก็เป็นเหมือน plug in นะครับ มันจะช่วยดันเสียงด้านล่างขึ้นมาด้วยมากกว่า และพยายาม ให้คลิปน้อยที่สุด พยายามไม่ให้ข้างบนมันคลิปเหมือนมันมี control limiter control แบบข้างบนไว้ให้เราว่าพยายามไม่ให้คลิป แต่ว่าเลื่อนจากด้านล่างเนี่ยขึ้นมาให้มากที่สุดด้วย นะครับ อันนี้คือการเพิ่มเสียงดัง ส่วน noise removal เนี่ยก็ชัดเจน นะฮะคือถ้าคุณกดลงไปปุ๊บเนี่ย ในกรณีที่ คุณไปอัดเสียงแล้วมันมีเสียง ambience ข้างนอก มีเสียงรถวิ่งเสียงเครื่องบินเสียงอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นเสียงประกอบอยู่ ถ้าเราต้องการจะหรี่มันนะครับ ลดมันก็คือตัวนี้เอง noise removal เนี่ยเราก็แค่คลิกแล้วก็เพิ่ม volume ขึ้น เพิ่มมันขึ้นแค่นั้นเองมันก็จะช่วยตัดเสียงนะสังเกตดูที่กราฟตัวนี้ มันก็จะช่วยตัดเสียงลงมานะครับ ส่วนตัวต่อไป Hum Removal ตัวนี้นะครับ ก็ชัดเจนตามชื่อมันคือมันจะช่วยตัดเสียง hum มันจะไม่เหมือนกับ noise removal เนี่ยนะครับ คือ hum เนี่ย คือเสียง hum เนี่ยคุณเคยสมมุติว่าคุณเคยไป งานไหนแล้วไป เล่นดนตรีหรือว่าไปยืนอยู่ใกล้ลำโพง แล้วคุณได้ยินเสียง อะไรเงี้ย อันนี้คือเสียง hum นะครับที่บางทีเป็นเสียงที่เกิดจาก frequency ที่ มันต่ำมากๆนะครับ คุณก็สามารถจะเลือกนี้ได้นะครับ มันก็จะช่วยลดนะครับ ช่วยลด ตัว frequency ตัวเสียง hum ที่มันเป็นเสียงที่ต่ำมากๆได้นะครับ ส่วน 2 อันนี้ก็คือ 50 กับ 60 นะครับเฮิร์ตเนี่ย ถ้าคุณสังเกตง่ายๆ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเอ้ยเสียงไหนมันต่ำกว่ากัน เสียงไหนมันสูงกว่ากันนะครับ 50 เนี่ยคือเสียงที่ต่ำกว่า 60 คือเสียงที่สูงกว่านะครับ จำง่ายๆ หรือถ้าคุณจำไม่ได้ คุณไม่แน่ใจคุณลองเปิดมาเนี่ยที่ EQ นะฮะกดที่ flat EQ นะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่เลขเป็น Hertz เนี่ยนะครับ ยิ่งลงไปทางซ้ายมันยิ่งต่ำเห็นไหมครับ ตัวเลขมันจะต่ำ32 64 ขึ้นมา 128 เนี่ย คือตัวเลขยิ่งต่ำมากเท่าไหร่เสียงก็ยิ่ง low มากเท่านั้น ยิ่งต่ำมากลงมาเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลือกปรับเอานะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ pan นะครับ pan ก็ตามชื่อเขานะครับ จะเป็นสเตอริโอซ้ายขวาหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะเป็น surround ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ โอเค อันนี้คร่าวๆนะครับ คือโหมดตรงนี้เป็นโหมดที่แบบว่าเราใช้ทั่วไปหรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเสียงนี่คือ สมมุติว่าถ้าคุณมาทางขวาสุดนี่นะครับ กดตัวนี้ นะคุณจะเห็นว่ามันจะมี Effects ใช่ไหมครับ ซึ่งปกติแล้วมันจะเป็นเอฟเฟกต์วิดีโอภาพอะไรพวกนี้ ถ้าคุณเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยนะครับ ด้านล่างเลยนะครับ มันจะเขียนว่า audio ใช่ไหมครับ พอ audio ปุ๊บเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ที่เกี่ยวกับเสียงทั้งหมดนะครับ เช่นตัวนี้ Channel EQ ปกติตัวนี้ผมใช้บ่อยนะฮะ ผมค่อนข้างชอบตัวนี้ Channel EQ ก็คือ มันจะต่างกับ EQ ข้างบน สมมุติว่าเราลอง double click ดู สมมุติว่าเราต้องการใส่ใช่ไหมพอ double click เราเลือกที่คลิปวิดีโอตัวนี้ พอ double click ปุ๊บ เอฟเฟกตัวนี้จะโดนเข้ามาอยู่ในคลิปวิดีโอตัวนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วจะตกแต่งยังไงนะครับ จะแต่งเอฟเฟกตัวนี้ยังไง ก็แค่คลิก ตัวโลโก้ตัวนี้ นะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ เอฟเฟกตัวนี้มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ แล้วคุณก็สามารถที่จะปรับ EQ คุณสามารถจะเลือก frequency เองได้นะครับ คุณสามารถจะเลื่อนต่ำเลื่อนสูงนะครับ หรือจะปรับ curve ตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณใช้ EQ คล่องๆนะฮะ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างมีประโยชน์ หรือคุณยังมีปุ่ม Analyze อีกด้วยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับปุ่ม Analyze ถ้าคุณกดปุ่ม Analyze นะครับ ลอง เล่นคลิปดูนะครับ พอ play คลิปตัวนี้
Down. Watch it. Stay. Watch it.
And cut.
เห็นไหมครับ มันจะมีกราฟขึ้นมาให้เห็นเลยว่าช่วงเสียงนั้นๆเนี่ยมันมี frequency ช่วงไหนสูงอยู่แค่ไหนบ้างนะครับ สมมติว่าเมื่อกี้มันเหมือนมีเสียงเครื่องบินนะฮะ ผมเดาว่ามันน่าจะอยู่แถวช่วงล่างๆเนี่ยนะครับ เราลองปรับลดช่วงล่างนี้ลงมาดูนะครับ หรือ ลองปรับอันนี้ก่อน ลองดูนะครับ แล้วดูซิว่าเสียงเครื่องบินเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะ หายไปไหม มันจะลดลงไหมนะครับ ลองดูนะครับ
Down. Watch it. Stay. Watch it.
เห็นไหมครับ
Stay.
หายไปนะครับ เห็นไหมครับ มันจะลดลงไปเลยถ้าสมมติว่าเราไม่เอาเอฟเฟกต์ตัวนี้ เราคลิก เราไม่เอาเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ เราคลิกตัวนี้ มาคลิกที่ตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ คลิกออกไป ตัวนี้นะฮะ เอฟเฟกต์เห็นไหมครับ ทางขวานี่ Channel EQ ถ้าเราคลิกออกไปปุ๊บ มันจะไม่มีเอฟเฟกต์เกิดขึ้น นะครับนะตอนนี้ยังไม่มีเอฟเฟกต์ลองฟังดูใหม่ทีนะฮะ ฟังเสียงเครื่องบินดูนะครับ
Down. Watch it. Stay. Watch it.
คราวนี้ลองเอาเอฟเฟกต์ตัวนี้ใส่เข้าไป ลองฟังใหม่ที
Down. Watch it. Stay. Watch it.
เห็นไหมครับ เสียงเครื่องบินตัวเมื่อสักครู่มันก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าเราตัด เราเห็นว่ามันมีกราฟขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ลดช่วงนี้ลงไปนะครับ มันก็จะช่วยได้เยอะเลย โอเค แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีข้อระวังนะครับสำหรับคุณที่ยังไม่ค่อยได้ใช้ EQ นะครับ คุณตัดเสียงเครื่องบินออก แต่เสียงทั้งหมดของคลิปวิดีโอเนี่ยในช่วงที่เป็น frequency เนี้ยมันก็จะโดนลดลงไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองฟังดูนะครับว่า คลิปวิดีโอของคุณเนี่ย เนื้อเสียง frequency มันอยู่ช่วงไหนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันตัดลงไปปุ๊บมันจะเสีย เสียงตรงอื่นที่สำคัญลงไปไหมที่มันเป็น low frequency อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองค่อยๆปรับเล่นดูนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีใส่เอฟเฟกต์นะครับ หรือคุณอยากจะ ใส่ตัวอื่นนะครับ Echo ก็ได้ก็มีนะครับนะครับ ตอนนี้ Echo ก็ได้ก็มี Echo ให้ใส่ มี Delay ให้ใส่นะครับ เหมือนโปรแกรมที่ทำเพลงเลย นะครับ มี tape delay มี stereo delay มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ใส่สมมุติลองดู สมมุติเราลองใส่เล่นๆ สมมุติว่าเราใส่เป็น stereo delay ลงไปนะครับ คลิกที่ Effect นี้ก่อนนะครับ ใส่ stereo delay แล้วคลิกตรงนี้ไปเห็นไหมครับ มันก็จะมีหน้าตา อันนี้ก็จะออกเป็น professional มากหน่อยสำหรับคุณที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ การปรับ Effect ดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ลองฟังดูนะฮะ ยังไม่ต้องปรับอะไรมันนะฮะ ลองฟังดู
Down, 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 down. Watch it. Stay. Watch it. Watch it. Watch it.
เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เราก็จะได้เอฟเฟกต์ delay ใส่เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้มันจะมีเอฟเฟกต์อะไรให้เล่นเยอะมากเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเสียงก็ลองปรับใช้ดูอ่ะ อันนั้นเป็นเรื่องแต่งเสียงนะครับคราวนี้ลองมาดูเรื่องที่อีกอันหนึ่งที่คุณใช้บ่อยนะครับ ก็คือ volume การปรับ volume การ balance เสียงเนี่ยนะครับ volume นี่ปรับยังไงนะครับ นอกจากข้างบนนี้นะฮะบนขวาที่เราดูที่เราทำให้ดูแล้วเห็นไหมครับ พอเลื่อนปุ๊บมันก็จะปรับเลย คุณยังสามารถจะเลือกปรับตรงนี้ได้อีกด้วยนะครับ เลื่อน จากที่ตัวคลิปนี้ได้เลยเห็นไหมครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงจากตัวที่ตัวคลิปนี้ได้เลย แล้วถ้าคุณอยากต้องการที่จะ fade เข้านะครับ ค่อยๆ fade เสียงเข้าหรือ fade เสียงออกนะครับ คุณสามารถจะทำจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้คุณแค่เลื่อนมาปุ๊บ เสียงมันก็จะค่อยๆ fade เข้าไม่ พอเป็นเครื่องหมายนี้นะครับ คุณก็เลื่อนอย่างนี้เสียงก็จะ fade เข้าและ fade ออกละ ฮะลองฟังดูนะครับ
Down. Watch.
นะฮะมันจะค่อยๆ fade เข้ามานะครับ ถ้าเราเลื่อนมามากขึ้นนะครับ มันก็จะใช้เวลาในการ fade เข้าเยอะขึ้น
Down. Watch it. Stay. Watch it.
เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ fade นะครับ คราวนี้ถ้าสมมติว่าคุณต้องการที่จะ เขียน keyframe ข้างบนนี้นะครับ บน audio นี้นะครับ เพื่อให้เปลี่ยนความดังความค่อยของเสียงในคลิปคุณจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับ วิธีทำง่ายมากก็คือการเขียน ไทม์ไลน์ก็คือคุณจะต้องใส่ mark ลงไปนั่นเองคิดง่ายๆก็คือเขียนจุดสมมุติว่า ตรงนี้นะครับเราเห็นมีกราฟตรงนี้เราอยากให้มันดังขึ้นเราต้องการใส่ mark ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราขึ้นมาที่นี่เลยที่ volume นี่เห็นไหมครับ volume ตอนนี้ volume ถ้าเราปรับ มันก็จะไปทั้งหมดทั้งแผงใช่ไหมครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณกดตัวนี้บวกตัวนี้พอคุณคลิกบวกปุ๊บดูที่คลิปวิดีโอเห็นไหมครับมันจะเกิด mark ขึ้น นะครับแต่ไม่มีการทำอะไรเพราะว่าที่จุดบวกตัวนี้ เรายังเป็นศูนย์อยู่แต่สมมุติว่าเราเลื่อนมาด้านหน้าหน้าสุดนะครับเรากดบวกมาอีกทีนึง นะครับตอนนี้จะมีจุด2จุดละนะครับจุด2จุด ด้านหน้าสุดกับด้านตรงกลางคราวนี้ถ้าเราเลื่อนไปที่หน้าสุดตรงที่มีสีเหลืองนี่ นะครับที่ ความดังของ volume เป็น0เดซิเบลเนี่ยนะครับเราเปลี่ยนมัน นะครับลบมัน พอลบมันเกิดอะไรขึ้นดูที่คลิปเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น0นะครับส่วนไม่ใช่0โทษทีจะ infinity ก็คือปิดมาสุดเอเลยนะครับส่วนตัวที่2นี่นะครับก็จะเป็นที่0เดซิเบลนะครับคือตัวที่เราตั้งไว้ สมมติว่าเราเปิดมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราจะให้มันดังแค่ตรงนี้เรา mark อีกทีหนึ่งเป็น0พอหลังจากนี้ปุ๊บเราต้องการให้มัน fade ลงเรามา mark อีกทีหนึ่งหรือเลื่อนมันลงมาปุ๊บตอนนี้เห็นไหมครับ volume เราโดนปรับแล้วเรามี keyframe แล้วเราสั่งมันได้แล้วตรงไหนให้ขึ้นลง ค่อยดังนะครับ ตามแล้วแต่ที่เราจะทำเราต้องการทำ detail เลย ลองฟังดูนะฮะ
Watch it. Stay. Watch it.
เห็นไหมครับ ตรงที่เราสั่งให้มันค่อยหรือมันเงียบมันก็จะหายไปนะครับ แล้วเราก็ยังสามารถมาที่จุดนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนปรับขึ้นลงได้อีกด้วย นะครับ ปรับขึ้นลงได้อีกด้วยตรงนี้เห็นไหมครับ พอมี 2 จุดอยู่ตรงนะตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าเราปรับตรงนี้มันจะเกิดการเคลื่อนไหวขึ้นคู่กัน ระหว่างจุดนี้นะครับ นะครับ โอเค อันนี้คือวิธีเขียน keyframe ใน Audio นะครับ โอเค ส่วนอีกอันนึงนะครับ เวลาเราตัดต่อเนี่ย บางทีคุณต้องการที่จะ มีภาพอื่นอยู่ด้านบน แต่ว่าเสียงยังอยู่ด้านล่าง เสียงคลิปตัวนี้อยู่ด้านล่าง แต่ภาพข้างบนเป็นภาพอื่นแล้ว ปกติแล้วเวลาเราตัดต่อง่ายๆนะครับ บางทีเราอาจจะแค่แบบเอาคลิปอื่นมาวางข้างบน นะครับปิดเสียงคลิปตัวนี้ แต่เสียงเนี่ย เสียงที่เราได้ยินเนี่ยเป็นเสียงจากคลิปตัวล่าง อันนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆอีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะลองฟัง
Stay. Stay.
นะครับ เป็นภาพอื่น นะครับ แต่ว่าเสียงเราก็อยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นวิธีที่1นะครับ ลองปรับมา คราวนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับ สมมติว่าเรา อยากจะปรับเสียง แบบคล้ายๆแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ว่า เราไม่ทำแบบนั้น จะทำอย่างอื่นยังไงได้บ้างนะครับลองฟังตัวนี้ก่อนนะ
And this is after lunch we doing this.
นะฮะอันนี้คือเสียงของตัวนี้โอเคมันดังหนวกหูเราไม่ต้องการเสียงมันนะครับ เราก็หรี่ลงมา แล้วเราต้องแต่เราต้องการนะครับ เราต้องการให้ภาพเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในนี้ วิธีทำก็คือสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าเราจะต้องแยกภาพกับเสียง วิธีแยกภาพกับเสียงก็ กดคลิกขวานะครับพอกดคลิกขวาขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณก็ มาเลือกที่เดี๋ยวผมเลื่อนขึ้นมานิดนึงก่อนนะ โอเค สมมติว่ากดคลิกขวามานะครับ เรามาที่ expand audio นี่เห็นไหมครับ พอเรา expand audio แล้วเนี่ย ภาพกับเสียงมันจะโดนแยกออกเป็น 2 ชิ้น เห็นไหมครับ 2 ชิ้นเนี่ย เวลาที่เราตัดต่อเนี่ย เราสามารถจะเลื่อนแต่ภาพ เห็นไหมครับ เลื่อนแต่ภาพ หรือเลื่อนแต่เสียงได้ ครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังแต่ภาพแต่เสียงได้ โดยที่ที่สำคัญสุดคือภาพกับเสียงยังติดเป็นก้อนเดียวกันอยู่ เวลาคุณ move ไปที่ไหนมันก็ยังเป็นก้อนเดียวกันอยู่ นะครับ เห็นไหมครับ คุณก็สามารถจะ ขยับภาพขยับเสียง ได้ตามที่คุณต้องการนะครับ คราวนี้เวลาเราตัดต่อแบบนี้เราอาจจะเปลี่ยนใหม่ สมมุติผม right click อันนี้ expand ออกไป อยากให้เสียงอยู่เสียงตัวนี้มาอยู่ในภาพตัวนี้นะครับ เลื่อนแบบนี้ก็ได้นะครับ ปิดเสียงตัวนี้ลงนะครับ ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นภาพของตัวนี้ แต่เสียงที่เราได้ยินคือเสียงตัวนี้นะครับ เสียงที่เราได้ยินคือเสียงตัวนี้นะครับของคลิปตัวแรก อันนี้ก็เป็นวิธีทำอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ expand audio ออกมานะครับ พอถ้าสมมุติว่าคุณไม่อยาก expand ออกมานะครับ อยากให้เป็นก้อนเดียวกันเลย เป็นงานชิ้นเดียวกันเลย คุณก็แค่ collapse audio กลับเข้ามานะครับ ปุ๊บ มันก็จะกลับเข้ามาเป็นชิ้นเดียวกัน ถ้าอยากแยกก็กด expand นะครับ คราวนี้ในกรณีที่คุณมีภาพและเสียงแบบนี้แล้วนะครับ แล้วคุณมีภาพและเสียงแบบนี้แล้ว แต่ว่าคุณต้องการที่จะแยกมันออกเป็น2ส่วนนะครับสมมุติว่าอันนี้กลับเป็นชิ้นเดียวกันก่อนนะครับ สมมติว่าอันนี้คือเสียงที่คุณต้องการแต่เสียงอย่างเดียวเลย ไม่ต้องการภาพเลย แล้วเอาเสียงมาวางในคลิปนี้นะครับ สมมุตินะครับ วิธีทำอีกวิธีหนึ่งก็คือ right click เหมือนเดิมนะครับ แล้วกดมาที่ detach audio นะครับพอคุณกด detach audio ปุ๊บ ตอนนี้เนี่ยภาพเห็นไหมครับพอคุณคลิกที่ภาพก็เป็นภาพอย่างเดียว เสียงไม่เกี่ยว คลิกที่เสียงก็เป็นเสียงอย่างเดียว แปลว่าคุณสามารถที่จะเลื่อนภาพและเสียงคุณเนี่ยออกจากกันแล้ว ตอนนี้ไม่ได้คู่กันแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่คู่กันแล้วนะฮะตัวใครตัวมันละ แยกไปแล้วก็ไปโดนตัดต่อไปทำอะไรอย่างที่คุณต้องการได้แล้วนะครับทีนี้เฉพาะเสียงมันก็จะมาโดนแยกออกละนะครับ อันนี้คือวิธีที่แยกเสียงกับภาพออกมานะครับ อีกทีนึงนะครับก็คือกดขวาแล้วก็ detach audio นี่แค่นั้นเองนะครับ ส่วนถ้าคุณมี audio ตัวอื่น สมมติผมมีเพลงอยู่ background music อยู่ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วคุณต้องการที่จะเอาลงมาประกอบนะครับ คุณก็แค่ลากลงมาไว้ด้านล่างนะครับ เรื่องเวลาเราตัดต่อวิดีโอเสียงส่วนใหญ่เราจะไว้ด้านล่างนะครับนะฮะอันนี้ก็คือว่าคุณก็แค่ลากลงมาเสียงเพลงตัวนี้นะ
Watch it. Stay. Watch it.
This is
เห็นไหมครับ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรี หรือว่าเสียงพูด หรือว่าเสียง voice over เสียงพากย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีเสียงต่างหากแล้ว คุณแค่ลากลงมาแค่นั้นเองก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วคุณต้องการตัดต่อเสียงตัวนี้ยังไง ก็แบบเดียวกับที่ผมทำให้ดูตอนแรกเลยนะครับ พอเป็นเสียงปุ๊บนะครับ สังเกตดูมุมขวานี่จะเป็นแต่เสียงอย่างเดียวละ เห็นไหมครับ ข้างบนขวาจะเป็นแต่เรื่องของเสียงอย่างเดียวนะครับ แล้วคุณก็สามารถจะปรับ EQ ได้ปรับเสียงขึ้นลงปรับอะไรได้ตามที่ ผมได้โชว์ให้ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คงจะพอจะเข้าใจนะครับว่าเวลาเราต้องการจะตกแต่งเสียงหรือว่าจะแยกเสียงหรือว่าจะผสมเสียงในคลิปวิดีโอทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ตอนนี้ก็คงพอจะมีไอเดียแล้วนะครับก็เลือกเอาใช้ตามที่คุณถนัดนะครับคุณถนัดจะทำแบบไหนก็ลองทำเอานะครับการตัดต่อไม่มีสูตรจะตายตัวเฉพาะตัวนะครับว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยนะครับเลือกเอาตามที่คุณถนัดและคิดว่าทำแล้วไวที่สุดนะครับอันนั้นแหละคือสูตรที่ถูกต้องที่สุดสำหรับตัวคุณนะครับก็เหมือนเดิมครับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากแชร์ด้วยนะครับแชร์กันเยอะๆเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็คลิกไลค์หรือว่าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ใน YouTube นะครับไป Subscribe บน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็คนที่ชอบเป็นพิเศษนะฮะเรื่องเกี่ยวกับตัดต่อวิดีโอพวกนี้ เรามีกลุ่มพิเศษชื่อว่า Buddy Creation Private Group นะครับขอจอยเข้ามานะครับที่ description ข้างบนนี้นะครับขอจอยขึ้นมานะครับแล้วก็เราจะรับเข้ามาในกลุ่มนี้เราก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องวิดีโอ production เกี่ยวกับการตัดต่อหรือว่าเรื่องอะไรทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับวิดีโอตั้งแต่มือถือจนกระทั่งกล้องใหญ่เลยนะครับ สนใจก็ขอจอยเข้ามาครับแล้วก็ ถ้าใครที่แบบอยากจะรู้เป็นพิเศษอะไรพวกนี้นะในกลุ่มนี้บางทีผมจะทำคลิป สอนให้เป็นพิเศษอย่างคลิปนี้เป็นต้นนะฮะมีคนถามเข้ามามีอาจารย์ inbox เข้ามาบอกอยากรู้เรื่องพวกนี้เราก็จัดทำให้แล้วนะครับอาจารย์นะก็คือคลิปนี้นะครับหวังว่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ